เจชนาธิปเคลื่อนไหวหลังเจอเมย์ พิชญ์นาฏ กลางงานแต่งทายาทหมื่นล้าน เรียกได้ว่าอลังการสมฐานะเมื่อโนตวิเศษ แพทริเซียกู๊ดได้จัดพิธีฉลองมงคลสมรสณ The Ballroom Capella Hotel Bangkok ในธีมสวนอังกฤษที่เนรมิตบรรยากาศได้อย่างหวานชื่น ท่ามกลางเหล่าบรรดาคนดัง และเซเลบริตี้ที่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง และนับว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงาม เมื่อเจชนาธิปร่วมเฟรมเมย์ พิชญ์นาฏหลังเจออดีตคนรักเก่า กลางงานแพทริเซีย โนตวิเศษ โดยงานนี้เมย์ พิชญ์นาฏนั้นก็ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่น พร้อมระบุแคปชั่นว่า 2018 ถึง 2022 #NoCaptionNeeded ล่าสุดทางด้านเจชนาธิปเคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคนรักเมย์ พิชญ์นาฏหลังเจอกลางงานแต่งทายาทหมื่นล้าน โดยเจก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า โชคดีในทุกๆเรื่องนะครับ แอดเมย์พิชชี่ขออนุญาตพี่บิ๊กด้วยนะครับ ขณะที่เมย์ พิชญ์นาฏก็ได้โพสต์รีโพสต์รูปภาพ พร้อมระบุข้อความว่า Long time no see แปลว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที news ค่ะ